เจ๊งแล้วล้มละลายทางออกสำหรับคนเป็นหนี้กู้ไม่ผ่าน เมื่อชีวิตมาถึงทางตันหนี้ท่วมหัว จนมองไม่เห็นทางออกกู้ที่ไหนก็ไม่ผ่าน หรือแม้แต่ธุรกิจที่เคยทำก็กำลังจะเจ๊ง ฟังดูน่ากลัวและหมดหวังใช่ไหมครับ ความรู้สึกท้อแท้เหล่านี้เป็นเรื่องปกติเมื่อต้องเผชิญกับวิกฤตทางการเงินที่หนักหน่วง แต่เชื่อเถอะครับว่าวิกฤตนี้มีทางออกเสมอ หลายคนกำลังค้นหาคำว่า ทางออกหนี้สิน ปรึกษาหนี้ฟรี หรือวิธีไม่ให้ล้มละลาย ซึ่งแสดงให้เห็นว่ายังมีคนจำนวนมากที่ต้องการความช่วยเหลือ และกำลังมองหาทางแก้ไขในสถานการณ์เช่นนี้ การตั้งสติและหาข้อมูลที่ถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับ ทางออกแรกคือการประเมินสถานการณ์หนี้ของตัวเองอย่างละเอียด แยกแยะหนี้ดีหนี้เสียหนี้ที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยสูง และหนี้ที่สามารถเจรจาได้เพื่อวางแผนอย่างเป็นระบบ ทางออกที่ 2 คือ การเจรจากับเจ้าหนี้ อย่ากลัวที่จะเข้าไปคุยลองขอปรับโครงสร้างหนี้ ขอขยายเวลาชำระหรือลดอัตราดอกเบี้ย การหาแหล่งเงินทุนทางเลือกที่ถูกกฎหมาย หากจำเป็นต้องกู้เพิ่มเพื่อปิดหนี้ดอกเบี้ยสูง หรือเพื่อเสริมสภาพคล่องให้มองหาสินเชื่อที่ดอกเบี้ยต่ำกว่า และเป็นสถาบันที่เชื่อถือได้เท่านั้น และทางออกสุดท้ายคือ การพึ่งพาองค์กรช่วยเหลือ เช่นคลินิกแก้หนี้หรือสำนักงานกฎหมายที่ให้คำปรึกษาเรื่องหนี้สิน พวกเขาคือผู้เชี่ยวชาญที่จะช่วยให้คุณวางแผนปลดหนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว และทุกปัญหามีทางแก้ไขเสมอ การเริ่มต้นลงมือทำวันนี้คือก้าวแรกสู่การหลุดพ้นจากวิกฤต และเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมครับ ใครรู้สึกว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ หรืออยากบอกเล่าเรื่องอะไรให้เพื่อนๆฟังคอมเมนต์ได้เลยครับ